สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามในช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านแล้วค่ะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ มายเลิฟ เจ เจ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็คอมเมนต์แบบสุภาพแล้วกันเนาะไม่พาดพิงผู้อื่นเนาะนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาเล่าข่าวสารที่ไปฟังป้าป้าแตนมาเมื่อเช้าเนาะนะคะ ในสิ่งที่ป้าพูดนะคะ ใกล้ถึงวันนะคะ ใกล้ถึงวันเท่าไหร่นะคะ ความลับต่างๆ มันก็เริ่มทยอยเปิดเผยตัวตนของมันออกมาใช่ไหมคะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าที่เราติดตามกันมานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งนะคะ ทางโน้นหรือฝั่งทางนี้นะคะ ต่างทุกต่างทุกคนต่างก็เข้ามาดูแล้วก็มาติดตามเรื่องราวนะคะว่านะคะ คดีที่เกิดขึ้นนะคะสามปีที่ผ่านมานี้ ตกลงจะเป็นยังไงในวันตัดสินใช่ไหมคะทุกคนเราก็ได้แต่รอวันนั้นนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วเนาะยิ่งไม่กี่วันจะถึงนี้แหละค่ะ ความลับมันก็เริ่มออกมานะคะ เหมือนที่ป้าบอกแล้วเนาะขนาดท่านทนายบอกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ แต่ก็ยังอดใจแย้มให้เราที่เป็น เอฟ ซี ฟังเป็นบางช่วงนะคะเนาะนะคะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกนะคะว่าเขามาบอกลุงป้านั่นแหละว่า จะให้ตังคนที่มาเป็นนะคะ พยานให้ฝ่ายโจทก์แต่กลับกันป้าก็บอกว่า ในส่วนที่ป้านะไม่เคยได้ให้และก็ไม่ได้ให้เลยนั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังมีใครบางคนก็ไม่รู้นะคะ นัดทนายของเอ้ยนัดเอ้ยพยานของฝ่ายนะคะ ลุงป้าไปนั่งกินข้าวด้วยกัน <laughs> มันมีอะไรลับลมคมในหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะในสิ่งที่ป้าเล่าให้ฟังเมื่อเช้านะคะ แล้วก็จับใจความได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ป้าก็ไม่ได้พูดเยอะเนาะก็ทำให้ เอฟ ซี ของลุงป้าได้รู้ว่าอะไรเคลื่อนไหวในที่ ในวันที่เกิดนะคะ การสืบพยานเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะก็รอดูนะคะว่าวันที่สามสิบเอ็ดจะตัดสินออกมายังไง เราที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าก็ยังคงให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศาลยุติธรรมเสมอว่านะคะ ต่อให้มีการพูดหรือว่ามีใครไปร้องเรียนนะคะศาลนะคะ ท่านก็จะตัดสินไปตามกระบวนการของท่านเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่าท่านไม่หวั่นหรอกค่ะว่าใครจะไปร้องเรื่องอะไรนะคะ หรือใครจะนะคะไปกดดันยังไงนะคะศาลท่านมีความยุติธรรมในตัวตนของท่านอยู่แล้วนะคะ ในท่าน ที่มารับผิดชอบตรงนี้หน้าที่ของท่านก็คือให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจเชื่ออย่างนั้นนะคะว่า ความยุติธรรมนะคะเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยยังไงความยุติธรรมก็ต้องกลับคืนมาหาคนที่เขานะคะไม่ได้ทำสิ่งผิดนั่นแหละค่ะ ในส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นนะคะต่อให้ใครจะบอกว่า พูดถึงว่า นะคะมีการพูดถึงว่ามีมติมฉันท์อะไรเป็นเอกฉันท์อะไรพวกนี้แล้วเอาไปกดดันศาลท่านว่า มันมีอะไรหลุดออกมาไหมอะไรอย่างนี้ถ้าศาลท่านทำถูกต้องตามกระบวนการนะคะต่อให้ภายนอกจะปั่นกันยังไงนะคะศาลท่านจะไม่สนใจหรอกค่ะในเรื่องนั้นนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับโลกโซเชียลนะคะ ท่านก็จะตัดสินไปตามกระบวนการที่ท่านได้สืบพยานมานั่นแหละค่ะ และก็นะคะเป็นการนะคะสืบพยานมาอย่างสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าใครจะปั่นในโลกโซเชียลยังไงเราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะรู้อะไรชัดเจนนะคะต่อให้เราทุกคนต่างฝ่ายต่างบอกว่าตัวเองต้องชนะชนะ วันที่สามสิบเอ็ดเท่านั้นแหละค่ะเราจะได้รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะทุกคน มันจะมีคำแถลงการของศาลท่านออกมานั่นแหละค่ะว่า คดีนี้ยกเพราะเหตุใดคดีนี้ลงเพราะเหตุใดมันก็จะมีการบรรยายบอกทุกอย่างในเอกสารนั่นแหละค่ะว่าชี้แจงว่าเป็นเป็นเพราะอะไรอะไรทำไมยกเป็นเพราะอะไรอะไรทำไมลงมันก็จะอยู่ในคำนะคะพิพากษานั่นแหละค่ะก็สามารถคัดลอกออกมาได้ใครที่เข้าไปอยู่ข้างในนะคะ แต่ไม่สามารถถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอทำคลิปออกมาสู่โลกภายนอกได้แค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าอยู่ในศาล ท่านจะไม่ให้ทำสิ่งนี้นะคะแต่คัดลอกเอกสารที่ท่าน นะคะ พิพากษาไปแล้วออกมาให้เราทุกคนได้เห็นได้นะคะ เพราะนั่นคือการตัดสินคดีไปแล้วเราก็สามารถเอาเอกสารนั้นมานะคะเผยแพร่ได้ว่า มันลงเพราะอะไรมันยกฟ้องเพราะอะไรนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ศาลท่านให้สิทธิ์กับทุกคนที่เข้าไปฟังนะคะ ส่วนนะคะ My มายเลิฟเจเจ ก็ได้ไปเห็นนะคะ ในหัวข้อหัวข้อหนึ่งเนาะที่บอกว่านะคะ มีการแต่งเพลงให้กับน้องที่จากไปนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ เจ ยังไม่เจอคลิปนั้นนะคะว่าเพลงเพลงนั้นเนื้อแต่งเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ ถ้าเป็นเนื้อแต่งนะคะที่ปล่อยก่อนศาลยังไม่ได้ตัดสินนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเพลงที่นะคะ คืออะไรน้องอะไรพวกนี้โดยไม่พาดพิงถึงผู้อื่น ในกรณีนี้มันก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เนื้อเพลงนั้นนะคะมีการพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าเป็นคนกระทำ แล้ว ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินนี้นะคะ มันก็ต้องว่าไปตามกฎหมายกันเนาะอันนี้คือมันจะไปก้าวก่ายการ เออ พิพากษาของศาลหรือเปล่าละเมิดศาลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ยังไม่ได้เห็นบทเพลงบทเพลงนั้นนะคะแต่ถ้าพาดพิงเมื่อไหร่นะคะเป็นพาดพิงถึงผู้อื่นทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนี้มันก็มีผลเสียสำหรับเพลงนั้นนะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะนำบทเพลงนั้นไปร้องเรียนได้ว่าคุณกล่าวถึงบุคคลบุคคลนี้คุณหมายถึงใครอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้านะคะศาลท่านตัดสินไปแล้วนะคะ ว่าใครผิดใครถูกหรือว่ายกฟ้องเพราะเหตุใด เราก็สามารถนะคะ ถ้าเนื้อเนื้อเพลงนั้นนะคะมันไม่ได้เข้าข่ายว่าเราไปเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งภายในคดีนั้นนะมันก็เอาลงได้ตลอดนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นการที่ว่า พาดพิงบุคคลไปหรือเจาะจงแล้วให้คนคิดได้ว่าเป็นคนคนนี้กระทำเนี่ย ทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนี้มันก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ ไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมายนะคะแต่ว่าเราพูดแล้วก็วิเคราะห์ เรามองเห็นมันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเราก็เอามาพูดมาคุยกันเนาะแต่ส่วนตัวนี่คือยังไม่ได้เห็นในในในเพลงนั้นนะคะเพราะว่าไปหาแล้วยังไม่เจอว่าเพลงนั้นเขาปล่อยหรือยังเนาะเดี๋ยวก็ รอดูกันไปนะคะแต่ถ้านะคะเจาะจงแล้วมันมีความผิดจริง ว่าไอ สมมติว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นการเจาะจงไปแล้วว่าในเนื้อเพลงว่าเป็น สื่อถึงถึงใครเนี่ย นะคะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเรายังไม่เห็นไม่เห็นคลิปอันนั้นเนาะแต่หวังว่าคลิปเพลงเสียงเพลงที่แต่งให้น้อง จะมีความที่ว่าไม่พาดพิงถึงผู้อื่นอันนี้เราก็นะคะ ว่ากันตามนั้นเนาะนะคะก็ เพราะเราทุกคนก็แสดงความเสียใจกับ น้องที่จากไปนั่นแหละค่ะไม่มีใครอยากให้ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนก็แล้วแต่นะคะเมื่อเกิดการสูญเสียทุกอย่างย่อมเศร้าโศกเสียใจกันทั้งนั้นนะคะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าผู้จากไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาโต้แย้งได้มาพูดมาคุยได้ว่าใครเป็นคนกระทำเขาใช่ไหมคะ ได้แต่คาดเดาต่างๆนานากันไปเพราะว่าหลักฐานเราก็ไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะก็รอศาลท่านตัดสิน วันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้แหละเพราะศาลท่านเห็นหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่คนภายนอกอย่างพวกเราที่เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น เอฟ ซี เนี่ยไม่สามารถที่จะไปตัดสินก่อนได้หรอกค่ะเพราะเราไม่ได้เห็นข้อมูลหรือหลักฐานในคดีนั้นๆเนาะคลิปนี้เราก็จะมาพูดประประมาณนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งลุงป้านั่นแหละค่ะเนาะก็ขอให้หลุดพ้นนะคะก็ ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำ มายเลิฟเจเจเชื่อ ยังไงเราก็ต้องหลุดพ้นเมื่อเรามี ที่มั่นชัดเจนว่าในระหว่างนั้นเราอยู่อะไรทำอะไรแล้วช่วงเวลานั้นมันจะสามารถทำได้ไหม หรือสามารถทำไม่ได้มันก็อยู่ที่การ หลักฐานของเรานั่นแหละค่ะเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดีพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนุนวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคน เอฟ ซี สายลุงป้าทุกคนที่ค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel และก็ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้รวมถึง เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญพร้อมครอบครัวนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันดีก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ